การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์ที่ต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้และเพศเมีย เมื่อเซลล์ทั้งสองผสมกัน ก็จะก่อให้เกิดชีวิตใหม่รุ่นต่อไป ดอกไม้เป็นส่วนสำคัญที่ใช้ในการสืบพันธุ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดอกไม้นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่ใช้ในการสืบพันธุ์ของเพศเมีย แบ่งได้เป็น 3 ส่วนคือ ยอดเกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่มีความเหนียว ไว้จับละอองเรณูที่ตกลงมา ก้านเกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่ยึดยอดเกสรเพศเมีย รังไข่เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดที่มีออวุลอยู่ภายใน ทำหน้าที่เก็บเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเอาไว้ เกสรเพศผู้ เป็นส่วนที่ใช้ในการสืบพันธุ์ของเพศผู้ แบ่งได้เป็น2ส่วนคือ อับเรณู เป็นส่วนบนสุดที่บรรจุด้วยละอองเรณู ซึ่งเก็บเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เอาไว้ และก้านชูอับเรณู ซึ่งเป็นส่วนที่ยึดอับเรณูเอาไว้ กลีบดอก เป็นส่วนที่มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอม เพื่อล่อแมลงให้มาผสมเกสร กลีบเลี้ยง ทำหน้าที่ห่อหุ้มดอก ในขณะที่ยังอ่อนอยู่ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก เริ่มจากการถ่ายละอองเรณู เมื่อมีแมลงบินมาเกาะดอกไม้ ละอองเรณูก็จะติดไปกับตัวแมลง และเมื่อมันบินไปเกาะดอกอื่น ละอองเรณูก็จะตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย หลังจากนั้นละอองเรณูจะสร้างหลอดขึ้นมา และแทงเข้าไปตามก้านเกสรเพศเมีย จนถึงออวุลที่อยู่ในรังไข่ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ที่อยู่ในหลอดก็จะเข้าไปผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียในรังไข่ เราเรียกขั้นตอนนี้ว่า การปฏิสนธิ จากนั้นกลีบดอก กลีบเลี้ยงก็จะเหี่ยวและหลุดร่วงไป ส่วนรังไข่จะเจริญเติบโตไปเป็นผล ส่วนออวุลก็จะเจริญไปเป็นเมล็ด วัฏจักรชีวิตของพืชดอก เริ่มจากการถ่ายละอองเกสร เมื่อพืชมีการผสมพันธุ์ จะเกิดการปฏิสนธิจนเกิดเป็นผลและเมล็ด ซึ่งผลและเมล็ดเหล่านั้นอาจกระจัดกระจายในที่ต่างๆ เมื่ออยู่ในสภาวะที่เหมาะสม เมล็ดก็จะมีรากงอกออกมา เกิดเป็นหน่อ และกลายเป็นต้นอ่อน จากนั้นต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตและกลายเป็นพืชที่โตเต็มที่ พืชก็จะออกดอก และเมื่อดอกได้รับการผสมพันธุ์ ก็จะเกิดการปฏิสนธิจนเกิดเป็นผลและเมล็ด ซึ่งจะเกิดการหมุนเวียนเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ เราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ว่า วัฏจักรชีวิตของพืชดอก